สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาแบ่งปันนะคะสำหรับลูกค้านะคะได้สอบถามมาเกี่ยวกับ X2 นะคะซึ่งตัวคุณหมอเอ็มยังไม่เคยได้ออกมาพูดเรื่อง X2 เลยนะคะวันนี้ก็จะมาอัดคลิปสำหรับ X2 นะคะสำหรับลูกค้าที่ได้สอบถามว่า X2 นี้สรรพคุณอย่างไรบ้างนะคะ X2 คือตัวไหนคะหลายๆท่านอาจจะรู้จักแล้วและอีกหลายๆท่านก็อาจจะยังไม่รู้จักนะคะ X2 ก็คือตัวนี้ค่ะกล่องสีฟ้านะคะชื่อ X2 นะคะหรือว่าถ้าเป็นสูตรดั้งเดิมก็คือว่านชักมดลูกสูตร2นั่นเองนะคะ X2 ตัวนี้นะคะจะมีสมุนไพรถึง 42 สมุนไพรด้วยกันนะคะเป็นตำรับเฉพาะของคุณหมอเส็งเขาจะช่วยในเรื่องของการดูแลปัญหานะคะเกี่ยวกับตกขาวหนาวในมีกลิ่นประจำเดือนมาไม่ปกตินะคะ ปวดเสียวปวดหน่วงท้องน้อยนะคะหรือนะคะมีอาการจุกเสียดตรงที่ก้นกบเรียกว่ามดลูกมันต่ำมันจะรู้สึกจุกจุกเสียดเสียดอยู่ตรงที่ก้นกบนะคะเวลาขับถ่ายเหมือนมันมีอะไรตุยๆอยู่ที่ก้นกบนะคะหรือบางท่านอาจจะปวดหลังร้าวไปที่ต้นคอนะคะหรือบางท่านอาจจะปวดหลังร้าวไปที่ปลายเท้าของเรามีอาการชาร่วมด้วยนะคะสำหรับหลายๆท่านนะคะหรือบางท่านนะคะที่มีฝ้ามีกระนะคะที่ว่าทานใช้ครีมไปแล้วหลายๆตัวแล้วยังไม่ดีขึ้นนะคะก็นะคะวันนี้ก็มาบอกสรรพคุณเกี่ยวกับ X2 ตัวนี้ก็คือช่วยในเรื่องดูแลภายในทุกอย่างเกี่ยวกับประจำเดือนเกี่ยวกับมดลูกนะคะเกี่ยวกับระบบเลือดของผู้หญิงนะคะที่มาไม่ปกตินะคะเขาก็จะช่วยไปกวาดไปล้างนะคะให้ประจำเดือนของเราเป็นปกติแล้วประจำเดือนที่ตกค้างในมดลูกของเรานะคะถ้า เราไม่สามารถขับมาเองตามธรรมชาติได้นะคะเขาก็จะย้อนไปที่โพรงมดลูกนะคะไปที่รังไข่นะคะจะทำให้ผู้หญิงมีปัญหาเกี่ยวกับเนื้องอกเป็นซีสต์เป็นช็อกโกแลตซีสต์หรือเป็นถุงน้ำนะคะหรือเป็นผังผืดนะคะตัวนี้เขาจะไปช่วยในเรื่องของการรักษานะคะดูแลตรงนั้นนะคะให้ดีขึ้นนะคะแล้วหลังจากนั้นนะคะอาการของเราก็จะค่อยๆดีขึ้นนะคะให้ทานต่อเนื่องอย่างน้อยนะคะอย่างน้อยเลยคือ 1-3 เดือน 1 ขวดจะมี 750 ml นะคะวิธีการทานนะคะตื่นเช้ามาท้องว่างนะคะจะมีแก้วตวงอยู่ข้างในนะคะ30 ml ท้องว่างทานน้ำตามเยอะๆนะคะ หลังจากนั้นก็ประมาณครึ่งชั่วโมงเราสามารถทานข้าวได้เป็นปกตินะคะหลังจากที่เปิดฝาแล้วนะคะเอาเข้าตู้เย็นทุกครั้งนะคะเพื่อที่ทำให้คุณภาพของผลิตภัณฑ์ X2 ตัวนี้ออกฤทธิ์ได้ดีและก็เห็นผลอย่างเต็มที่นะคะ แล้วตอนเย็นก่อนนอนนะคะอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงนะคะทำไมต้องอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเขาจะทำให้เราปวดปัสสาวะหลังจากการที่ทานน้ำจะทำให้มีผลเกี่ยวกับเรื่องของการนอนหลับนะคะทำให้เราปวดฉี่แล้วเวลากลางคืนตอนเย็นนะคะเอาออกจากตู้เย็นปุ๊บนะคะให้วางข้างนอกไปสักพักหนึ่งนะคะไม่งั้นฝาจะเปิดยากนิดนึงนะคะ วางไว้สักพักเพื่อให้มันคลายตัว แล้วเราก็ 30 ml เหมือนกันนะคะ แล้วก็ทานน้ำตามเยอะๆนะคะ ทานน้ำตามเยอะๆแล้วก็ปิดฝาเข้าตู้เย็นเหมือนเดิมนะคะ ตอนเช้ามาถ้าคนไหนที่ดูดซึมได้ดีนะคะ ก็จะมีอาการเหมือนมีอะไรดึงๆอยู่ตรงปีกมดลูกของเราซ้ายขวานะคะ หรือมีความหน่วงๆอยู่ที่ก้นกบนะคะ หรืออาจจะปวดหลัง หรืออาจจะปวดเอวนะคะ หรืออาจจะมีน้ำเหมือนน้ำคาวปลาที่ไหลออกมาตอนเช้านะคะ คือท่านไม่ต้องตกใจ แปลว่าคนที่ทานไปคืนแรกแล้วมีอาการนี้คือคนนั้นดูดซึมได้ดี เห็นผลได้เร็ว บางคนอยู่ที่ประมาณ 3 วัน แล้วแต่ร่างกายของแต่ละบุคคลนะคะ สามารถทานต่อเนื่องได้เลยนะคะ ไม่จำกัดขวด ไม่จำกัด ปริมาณนะคะ ก็คือ 30 เท่ากันนะคะ เด็กก็เป็นประจำเดือนมาก็สามารถทานได้เลยนะคะ วัยรุ่นนะคะทานได้เลยนะคะ ตั้งแต่เริ่มเป็นประจำเดือนก็สามารถทานได้นะคะ จนเข้าสู่วัยทองก็สามารถทานได้เหมือนกันนะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดมีใครสงสัยหรือว่าต้องการที่จะสอบถามเพิ่มเติมนะคะ อยากสอบถามเพิ่มเติมว่าสรรพคุณมีอย่างไรหรือว่าทานได้ เวลาไหนบ้าง หรือว่ายังไม่เข้าใจบางสิ่งบางอย่างก็สามารถโทรสอบถามได้นะคะ ที่เบอร์ 089 นะคะ 819 5768 นะคะ หรือที่เบอร์ 081 831 8186 นะคะ หรือที่ www หมอเสงเฮิร์บไทย .com นะคะ หรืออีกช่องทางหนึ่งนะคะ ก็คือช่อง YouTube นะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe ที่ช่อง YouTube ด้วยนะคะ วันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ